เกษตรกรผู้ปลูกดาวเรืองในอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะก็เผยว่าอาชีพนี้นะคะทำเงินได้ทุกวันปลูกง่ายขายคล่องค่ะทนต่อภัยแล้งพร้อมสานต่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดจันทบุรีค่ะ ดอกดาวเรืองนะคะที่ออกดอกเหลืองสะพรั่งทีเดียวค่ะบนพื้นที่5ไร่ในพื้นที่หมู่ที่1ตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีถูกเก็บไปจำหน่ายนะคะมีรายได้เข้ากระเป๋าทุกวันทางด้านของนางขวัญเรือนฤทธนัชชนนะคะเจ้าของสวนดาวเรืองแห่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดจันทบุรีก็เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้นะคะตนเองเคยปลูกกุหลาบขายแล้วก็เห็นช่องทางการทำเงินจากการขายดอกไม้นี่แหละค่ะจึงสนใจที่จะนำดาวเรืองมาปลูกเนื่องจากว่าตลาดเนี่ยมีความต้องการต่อเนื่องอีกทั้งยังเป็นดอกไม้ที่ปลูกง่ายใช้น้ำน้อยชอบแสงแดดจัดแล้วก็ทนต่อภัยแล้งด้วยจึงเลือกปลูกดาวเรืองโดยทำงานร่วมกันกับคนในครอบครัวแล้วก็มีการจัดสรรพื้นที่แล้วก็ให้น้ำโดยใช้แบบน้ำหยดนะคะรวมไปถึงใส่ปุ๋ยบำรุงต้นจนออกดอกสวยงามก็ใช้เวลาปลูกเพียงประมาณ60วันเท่านั้นก็ออกดอกค่ะพร้อมที่จะตัดจำหน่ายในทุกวันมีรายได้ดีค่ะซึ่งก็นอกจากนี้นะคะทางสวนได้เปิดให้ชาวบ้านในพื้นที่ทุกเพศทุกวัยเข้ามาทำงานตั้งแต่ในช่วงของการเพาะต้นกล้าย้ายต้นกล้าดูแลแปลงดอกไม้ตัดหญ้ารวมถึงตัดแล้วก็คัดขนาดเพื่อบรรจุในถุงด้วยซึ่งก็จะมีพ่อค้าจากปากคลองตลาดนะคะมารับซื้อถึงสวนทุกวันโดยจำหน่ายนะคะอยู่ที่เบอร์0นะคะเป็นดอกใหญ่สุดราคาดอกละ1บาทเบอร์1ราคาดอกละ80สตางค์เบอร์2ราคาดอกละ60สตางค์แล้วก็ราคาเนี่ยก็จะลดหลั่นลงมาตามขนาดค่ะ ส่วนของการระบาดโควิดระลอกใหม่นะคะทำให้ทางสวนเนี่ยได้รับผลกระทบพอสมควรเนื่องจากว่าตลาดรับซื้อน้อยลงตนเองจึงได้มีการหันมาขายออนไลน์ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยทีเดียวค่ะมารับซื้อตรงที่สวนเลยโดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางอีกแล้วทำให้การค้าขายเนี่ยพอไปได้นอกจากนี้ก็ยังได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนทั่วไปเดินทางเข้ามาชมสวนนะคะพร้อมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกซึ่งในอนาคตเนี่ยตนเองก็มองว่าทางสวนอาจจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวพร้อมสอนวิธีการปลูกดาวเรืองคุณภาพให้กับผู้ที่สนใจโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายอีกด้วยไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
ดาวเรืองเนี่ยถือได้ว่าเป็นพืชที่แบบปลูกง่ายใช้น้ำน้อยแล้วก็ภัยแล้งไม่กระทบใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่เกี่ยวเลยถ้าสมมติว่ามีน้ำนะเรื่องแล้งเนี่ยดาวเรืองชอบที่โล่งชอบที่โล่งไม่มีร่มเงานะดาวเรืองไม่ชอบร่มเงาอะค่ะแต่ว่าน้ำต้องได้น้ำชื้นๆอยู่ตลอด แต่มันใช้น้ำไม่เยอะมันใช้น้ำหยดอะมาดูงานได้ค่ะใครอยากมาศึกษาเรื่องเกษตรอินทรีย์หรือทำดาวอินทรีย์หรือว่าผลไม้อินทรีย์ให้หมดเลย ให้เป็นวิทยาทานไม่ต้องมาเสียตังค์คุณเสียค่าน้ำมันมาอย่างเดียวมาดูได้เวลาเพาะแม้กระทั่งเพาะต้นกล้าถ้าอยากปลูกดาวเรืองดาวเรืองได้ตังค์ทุกวัน